สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ตลาดเมื่อวานนะคะจะปิดถึงแม้จะปิดบวกไปได้แต่ว่าสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นในเขต Overbought ของ Modified Stochastic ในกราฟ หกสิบ นาทีทำให้เราคิดว่าอยู่ในระดับที่ไม่ปลอดภัยนะคะที่จะเข้าซื้อตามในตอนนี้ แนะนำว่านะคะถ้ามีอยู่แล้วก็ทยอยทำกำไรตามแนวต้านดีกว่านะคะโดยที่จะให้แนวต้านไว้ที่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าสองศูนย์ ตามลำดับนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะรับเนี่ยควรจะรอให้มีการย่อตัวในระหว่างวันก่อนนะคะ โดยที่แนวรับแรกคือ หนึ่งสี่เก้าห้า ถัดมาคือ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว CPALL นะคะ ถ้ามองระยะกลางๆนะคะ จะเห็นว่า เทรนเนี่ยก็ยังเป็น up trend นะคะ แข็งแรงดีล่าสุดเนี่ยนะคะ แท่งเทียนก็มีการปรับฐานระยะสั้นๆไปนะคะ แต่ถือว่ายังอยู่ในกรอบ up trend ได้ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้ทำ new high ด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรอทดสอบ high เดิมที่ หกสิบสี่ บาทก่อนนะคะ ถ้าเห็น high ใหม่ก็อาจจะได้เห็นแถวๆ หกสิบหก บาท รับที่ หกสิบสอง cut loss ที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ตัว IFEC ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน volume เข้ามาเพิ่มจากช่วงก่อนหน้าอย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลักดันให้ราคาเนี่ยปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สอง เดือนเลยนะคะ ในระยะสั้นเนี่ยก็น่าจะไปต่อได้ตามแรงซื้อแล้วก็แรงส่งของเครื่องมือ แนวรับจะอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบหก แนวต้านแรก สี่บาทหกสิบแปด ถัดไป สี่บาทแปดสิบสี่ และ cut loss ที่ สี่บาทสามสิบหก ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น Short Sell นะคะ ตัว บี เอช ตัวนี้น่า short เพราะว่าจะเห็นว่า high ก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ราคาล่าสุดเนี่ยเดินเดินทางขึ้นมาจะถึงช่วง high ก่อนหน้าแล้วก็ใกล้ๆกับช่วงแนวต้านเก่านะคะ แถวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะคะ แต่ว่าเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยกลับเข้าสู่เขต Overbought อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับมีแรงขายออกมาเป็นพักๆนะคะ เมื่อวานนี้เราก็มองว่ารอบนี้เนี่ยยังไม่น่าทะลุตรงจุดนี้ไปได้นะคะ แนะนำ short ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ซื้อคืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ cut loss ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ